นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานการประชุมโครงการขับเคลื่อนเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบภาคการศึกษาภาคบังคับ ซึ่งเกิดจากนักเรียนไม่อยากเรียนไม่สนใจในการศึกษาต่อหรือผู้ปกครองไม่อนุญาตให้ศึกษาต่อโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 9 พิษณุโลกจัดเตรียมหลักสูตรอาชีพระยะสั้นไว้ 7 หลักสูตรอาทิช่างเดินสายไฟฟ้าในอาคารช่างตรวจเช็คระยะรถยนต์และผู้ประกอบอาหารไทย 4 ภาคเป็นต้นและตั้งเป้าปีนี้ต้องดึงนักเรียนเข้ามาศึกษาต่อให้ได้ 50% หลังจากจังหวัดอุทัยธานีเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงติดต่อกัน 2 วันในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลหนองฉางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี ทำให้ต้นข้าวพันธุ์กข74ที่กำลังตั้งท้องออกรวงบางแปลงใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายได้แล้วต้นข้าวรวงหักจมน้ำได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างเกษตรกรหลายรายเกิดความกังวลใจเพราะว่าปีนี้ข้าวราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาจึงเกรงว่าจะขาดทุนไม่มีเงินไปใช้หนี้ค่าพันธุ์ข้าวค่าปุ๋ยค่ายาในทางกลับกันฝนที่ตกลงมาส่งผลดีต่อเกษตรกรที่เริ่มเพาะปลูกข้าวในรอบใหม่จึงไม่ต้องลงทุนสูบน้ำเข้าแปลงนา